คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ถูกก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในชื่อ คณะวิทยาศาสตร์ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์ ตามคำแนะนำของทบวงมหาวิทยาลัย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็น คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีโดยมีวิสัยทัศน์ในการจัดการศึกษาและพัฒนากำลังคน ให้มีความเชี่ยวชาญในด้านวิชาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เสริมสร้างงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ การให้บริการวิชาการแก่ชุมชน รวมทั้งทำนุบำรุงศาสนา ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีการจัดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่ทุกหลักสูตรเป็นไปตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี และหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเคมีนวัตกรรม มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตและมหาบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทางด้านเคมีโดยมีห้องปฏิบัติการทางเคมีและเครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูงที่ได้มาตรฐาน มุ่งเน้นการฝึกให้นักศึกษามีความรู้ทั้งทางด้านทฤษฎี และมีทักษะในการปฏิบัติ รวมทั้งมีจิตสำนึกในคุณธรรมจริยธรรมทางวิชาชีพ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ ทั้งในภาคราชการและอุตสาหกรรม สอง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ และสามารถประยุกต์ใช้ในงานภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมได้ โดยมีศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้นักศึกษาสามารถพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ด้วยตนเอง ทั้งในและนอกห้องเรียน สาม หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสถิติ เน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความรอบรู้ด้านสถิติทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ รวมทั้งมีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่องานด้านสถิติ ทางสาขาจัดให้มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีสื่อการสอน e-learning ให้นักศึกษาได้ทบทวนบทเรียนทุกรายวิชา สี่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ เน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การพัฒนาระบบฐานข้อมูล การบริหารระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์ และการออกแบบพัฒนาเว็บไซต์ สู่สถานประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชน มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย พร้อมซอฟต์แวร์ อุปกรณ์เครือข่ายที่ได้มาตรฐานระดับสากล ห้า หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มุ่งเน้นพัฒนาความรู้ความสามารถของบัณฑิตให้รอบรู้ ทั้งทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มีความสามารถในด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพได้จริง พร้อมทั้งมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย และเพียงพอต่อนักศึกษา หก หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาชีววิทยา และหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาชีววิทยาประยุกต์ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติ ที่มีความรู้และความสามารถประยุกต์เอาความหลากหลายทางชีวภาพ ไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งทางด้านอุตสาหกรรม สิ่งแวดล้อม เกษตรกรรม และการแพทย์ ด้วยเครื่องมือในการเรียนการสอนที่ทันสมัย และได้มาตรฐานระดับสากล เจ็ด หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ประยุกต์ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้เป็นนักฟิสิกส์ที่มีความรู้ ความชำนาญ ทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ เทียบเท่าในระดับสากล มุ่งเน้นการประยุกต์ทางด้านนาโนเทคโนโลยี วัสดุทางการแพทย์ และฟิสิกส์สภาวะอากาศ มีการลงมือปฏิบัติจริงผ่านทางห้องปฏิบัติการฟิสิกส์พื้นฐาน และฟิสิกส์ขั้นสูง รวมทั้งห้องปฏิบัติการการเรียนรู้ฟิสิกส์ด้วยตนเอง ผ่านทางโฮมเพจของฟิสิกส์ราชมงคลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ฟิสิกส์ ดอท คอม การรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีของคณะ รับจากผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ โดยรับสมัครและผ่านการสอบคัดเลือก สาม วิธี คือ หนึ่ง ระบบโควตา สอง ระบบสอบคัดเลือกตรงกับมหาวิทยาลัย สาม ระบบแอดมิชชั่น คณะมีการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษามีการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน โดยจัดให้มีห้องสารสนเทศสำหรับการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีสื่อการสอนแบบ e-learning มีห้องสมุดเฉพาะทาง ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และมีห้องเรียนรู้ฟิสิกส์ด้วยตนเอง ผ่านทางโฮมเพจของฟิสิกส์ราชมงคลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ฟิสิกส์ ดอท คอม นอกจากนี้ทุกหลักสูตรยังมีรายวิชาสหกิจศึกษาที่จะมีการส่งนักศึกษาไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาทั้งในและต่างประเทศเพื่อการเพิ่มประสบการณ์ด้านวิชาชีพให้กับนักศึกษาคณะได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้อาจารย์และนักศึกษามีการทำงานวิจัยมาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นงานวิจัยที่สามารถนำองค์ความรู้ไปถ่ายทอดสู่ชุมชนและสังคมได้ นอกจากนั้นยังสนับสนุนให้มีการนำโจทย์จากชุมชนและสถานประกอบการต่างๆมาสร้างเป็นงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาให้กับชุมชนหรือสถานประกอบการนั้นๆจากการบ่มเพาะความรู้ในด้านต่างๆของทั้งอาจารย์และนักศึกษาจึงทำให้เกิดผลงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับรางวัลทั้งระดับชาติและระดับนานาชาตินอกจากนี้คณะยังมีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาวิจัยรวมถึงมีการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆให้มีความพร้อมในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐานในระดับสากล งานทางด้านการบริการวิชาการแก่สังคมนับเป็นอีกพันธกิจหนึ่งที่สำคัญโดยการบริการวิชาการแก่สังคมจะเน้นการนำความรู้ที่ได้จากงานวิจัยไปถ่ายทอดให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมให้คำปรึกษาและร่วมแก้ปัญหาให้แก่ชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดมา เช่น โครงการยกระดับคุณภาพชีวิตของหมู่บ้านชุมชนแบบมีส่วนร่วม แปดสิบสี่ หมู่บ้านชุมชนเฉลิมพระเกียรติ นอกจากนี้คณะยังมีศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ให้บริการในการวิเคราะห์ทดสอบตัวอย่างแก่หน่วยงานและโรงงานอุตสาหกรรม โดยนักวิเคราะห์ที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง ทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมเคมีประยุกต์อาหารเทคโนโลยีชีวภาพและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานระดับสากล กิจกรรมทางด้านการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นพันธกิจหนึ่งที่คณะให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องเพื่อปลูกฝังค่านิยมให้กับนักศึกษาและบุคลากรได้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมและความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ท่านสามารถศึกษาหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของคณะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี ไอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเสมอมาทำให้คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีการพัฒนาในทุกๆด้าน และยังคงมุ่งหวังที่จะพัฒนาศักยภาพให้เป็นคณะชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับสากล เพื่อผลิตบัณฑิตออกไปพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าและสามารถเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิสมดังคำที่ว่าราชมงคลธัญบุรี รอบรู้วิชาการ เชี่ยวชาญเทคโนโลยีสร้างคนดีสู่สังคม